สวัสดีครับผม คลิปนี้ผมมารีวิวตัวนี้นะ เป็นตัว GG-1000 นะครับของ G-shock นะ เป็นตัวในซีรีส์ Must Master นะครับ เออ ผมเห็นคนไทยไม่เห็นรีวิวเลย ผมก็เลยเออลองรีวิวดูแล้วกันนะ ตัวนี้ราคา ห้าพัน ห้าพันหก ห้าพันหก ห้าพันเจ็ด นะครับ ประกันศูนย์นะ คนไทยไม่เห็นแกะกล่องอะไรกันแบบนี้เลยนะฮะ รุ่นนี้นะ เออ หายาก มีแต่ฝรั่งแกะกล่อง เออ เราเป็นคนไทยแล้วกันแกะกล่องนะครับ เออ บอกก่อนนะว่าทำไมถึง ทำไมถึงซื้อตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันมีสองประเด็น หนึ่ง มันวัด มันวัดอากาศได้นะครับ มันวัดความหนาว วัดอุณหภูมิได้ <laughs> ไม่ใช่วัดความหนาว สอง มันมีเข็มทิศนะฮะ ซึ่งบางทีผมก็ออกไปแคมปิ้งกลางเต็นท์อะไรแบบนี้ ผมจะได้ใช้ฟังก์ชัน หลักๆก็น่าจะเป็นวัดอุณหภูมิ ผมก็เลยซื้อตัวนี้มานะครับผม โอเค อ่ะ ลองแกะกล่องกันดู ตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับ ไม่ใช่คู่มือดิ ใบรับประกันของ ซี เอ็ม จี นะ อ่า ของแท้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวอะไรซ่อมใช่ไหม บัตรซ่อม แล้วก็คู่มือ อายุอานามมันเนี่ย ตั้งแต่มันออกมานะ ประมาณ หก ปีได้แล้วนะครับ แต่ว่าทุกวันนี้มันก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ยัง ยังขายได้ดีอยู่นะ ซึ่งมันก็ปกตินะ เพราะว่าทุกวันนี้นะ ดี ดับเบิลยู หกเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ที่มันขายมาตั้งแต่ ยี่สิบ ปีก่อน ทุกวันนี้เขาก็ยังผลิตขายกันอยู่เลยนะ พวกฟังก์ชันของนาฬิกามันไม่ได้ มันไม่ได้หนีกันอยู่แล้วนะ มันก็ มันก็เป็นระบบประมาณนี้แหละนะครับ ทุกวันนี้ตัว ดี ดับเบิลยู หกเก้าศูนย์ศูนย์ ก็ยังขายอยู่เลย ระบบตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะ เขาก็ยังขายกันอยู่ อันนี้คือกล่องรุ่นเก่านะ มันจะเป็นสีดำล้วนหมดเลยนะครับ ถ้าเป็นกล่องรุ่นใหม่มันจะเป็นแบบลายพรางนะ ดำ ดำผสมกับขาวนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวเก่านะ โอเค อ่า มันก็นอนแอ่งแมงอยู่ตรงนี้นะฮะ ปุ๊บ ออกมา ในกล่องก็ไม่มีอะไร ทีนี้ลองแกะดู อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ Mas Master โอ้ ตัวจริงสวยมากครับ ตัวจริงสวยมาก แล้วก็ระวังด้วยนะ อ่า ถ้าจะซื้อรุ่นนี้นะ แนะนำว่าควรศึกษากันสักหน่อยนะครับ เพราะว่าของปลอมเยอะมากนะ แต่ตัวนี้คือของแท้นะ อ่า โอเค หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ G-shock ก็ประมาณนี้แหละนะ ถ้ารุ่นแบบสม สมบุกสมบันหน่อย มันก็จะแบบหนาๆหน่อยนะ หนาๆแน่นๆนะ ใหญ่ๆแบบนี้ เออ ให้รู้ไปเลยว่าเป็น G-shock นะครับ นี่ ลองวัดอากาศดู ตอนนี้ ยี่สิบหกจุดสาม นี่ครับ มีผสมนะ อนาล็อก แล้วก็ดิจิตอลนะ นี่ฮะ แล้วก็จะมีเข็มทิศ เข็มทิศกดตรงนี้ ฟึบ นะครับ เข็มสีแดงจะอยู่ทิศเหนือตลอด นี่ นะครับ ไม่ว่าเราจะหันไปทางไหน เข็มสีแดงจะเป็นทิศเหนือเสมอ ตรงด้านบนจะเป็นเวลาเป็นดิจิตอลใช่ไหมครับ แล้วกดปุ่มด้านบนนี้มันก็จะเป็นวันที่นะครับ อันนี้ก็คือเดือนสองวันที่สี่อะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็มีระบบ auto light ด้วยนะ อ่ะลองดูนะครับ ปึ๊บ นี่ พี่ข้อมือไฟติดมีให้ด้วยเรียบร้อย อ่ะอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฟึบ นี่พี่ข้อมือไฟติดมีให้ด้วย หรือแม้กระทั่งกดตรงนี้ได้เป็น light โอ้ไฟสว่างมากนะ ผมบอกก่อนครับ สามารถตั้งได้ว่าให้สว่างหนึ่งวิหรือสามวิ ตั้งได้หมดเลยนะแต่ดีหน่อยนะที่ร้านที่ผมซื้อเขาตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยเลย หน้าตาก็ประมาณนี้ ผมไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรนะ อ่ะเดี๋ยวผมลองขึ้นข้อให้ดู ผมหนักนะ ผมหนักร้อยกว่าโลนะ มาลองดูกันว่าเวลาขึ้นข้อคนอ้วนๆมันจะเป็นยังไงนะครับ ลองดู นี่โอ้ดูเต็มดูดีนะ ดูเต็มดูอะไรดีนะ ดูดิโอ้โหสุดยอดครับ ดูแขนนะ ผมผมร้อยสามสิบกว่านะ ดูดิ อืสวยๆเลยนะครับ ในรูปกับตัวจริงค่อนข้างต่างนะ ตัวจริงดูสวยกว่าในรูปเยอะเลยครับ ด้วยวัสดุด้วยการสัมผัสด้วยอะไร มันดูดีไปหมดเลยนะฮะใช้คำว่าอวยก็ได้ <laughs> นะครับ โอเค อ่าโอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะ มาแกะกล่องให้ดูเฉยๆเพราะว่าผมเห็นคลิปคนไทยแกะกล่อง unbox ไม่เห็นมีนะ ผมก็เลยมา unbox ให้ดูเฉยๆรหัสคือ GG พันนะครับ ราคาประมาณ ห้าพัน กลางๆ ถึงปลายๆแล้วแต่ร้านนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ครับ โอเคนะฮะ สวัสดีครับผม